วันนี้พามาล่องแก่งที่ไร่แสนงามสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
มา
ขึ้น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 
ขึ้นเร็ว เออ
และนี่ไฮไลท์เลย การพายเรือลงสไลเดอร์ยาวกว่า ยี่สิบ เมตร ลงน้ำแบบ feel รถไฟเหาะเบาๆอะแก
หินหินหิน
มี staff คอยดูแล ใครพายไม่เป็นเขาพายให้
จุนจุน จุนจุน
และไกด์สี่ขา
อย่างเท่อะเราอ่ะ
เฮ้ยมาดู
อุ้ยนี่โค้งนี่โค้งอุ้ยลากไม้
โอ
โอ้ยโอ้ย
้
อย่านะ
โอ
อย่านะ วู้ฮู้เป็นนะเว้ยมันทรงตัวเป็นนะเว้ย
้ จริงเหรอ น้ำสลัก
ทายสิ
น้ำสลัก
เรือจะคว่ำไหม
ทางเข้าเรือปะวะ
โอ้
แล้วตรงนี้มีหินไหมเนี่ย
โอ้
ปะไปลุ้นกัน
นี่ไงหินหิน
โอ้ย
หินว้า
เรียบร้อย คว่ำสิคะ รออะไร ยิ้มเยาะเย้ยกันอีก